อาจารย์ถ้าสมมุติว่าอย่างสมมุติเอ่อ เราอยากซื้อรถสักคันหนึ่งเราไปที่เต็นท์รถ ไปเต็นท์รถเสร็จแล้วเขาก็ปกติเราต้องลองขับใช่ไหมเขาก็ให้กุญแจเรามาเราขับแล้วเราเกิดหนีไปเลยล่ะ
ครับ
แล้วถ้าถ้าข้อเท็จจริงแบบนี้อาจารย์คิดว่ามันจะผิดฐานอะไรไหม
โอ้ตัวอย่างนี้ ถ้า เอ่อเป็นคนทั่วไป
อืม
นะฮะ มันก็พิจารณายากเพราะว่าเขาส่งกุญแจให้
อืม
นะฮะ
อืม
สามารถที่จะเอากุญแจไปสตาร์ทรถได้แล้วก็ขับรถได้
อืม
เขาส่งอำนาจการครอบครองให้หรือเปล่าหรือยังไง
อืม
หรือว่า เขาส่งกรรมสิทธิ์ให้แล้ว นะฮะ
อืม
นะลักษณะนี้เนี่ย ก็ต้องพิจารณาข้อเท็จจริงว่าโดยธรรมเนียมของการซื้อขายรถนะเต็นท์รถนี่หมายถึงรถมือสองละนะฮะ
อืม
นะ มันไม่เหมือนกับการซื้อขายรถใหม่ รถมือสองเนี่ย โดยทั่วไปก็ต้องมีการทดลองขับนะฮะ
อืม
นะนอกจากดู ตัวรถรอบรถนะดูเครื่องดูอะไรก็ต้องมีการทดลองขับ ทีนี้การทดลองขับในที่นี้เนี่ย เมื่อเจ้าของเต็นท์รถ ก็คือเจ้าของรถนั่นแหละนะ
อืม
ส่งกุญแจให้กับ ผู้อ้างว่าจะซื้อ
อืม
นะฮะทีนี้ถ้าหากว่าผู้อ้างว่าจะซื้อ นะฮะ ไม่มีเจตนาจะซื้อตั้งแต่แรก
โอ้
นะฮะ
อืม
เพียงแต่รู้ว่าธรรมเนียมของการซื้อขายรถมือสองต้องมีการทดลองขับ
อืม
นะไม่ได้ตั้งใจจะซื้อตั้งแต่แรกแปลว่าที่บอกว่าจะซื้อนั้นคือ
หลอก
หลอกแล้ว
อืม
นะฮะหลอกแล้ว
อืม
หลอกเสร็จแล้วเจ้าของเต็นท์รถนะฮะส่งมอบกุญแจให้นั่นแหละต้องดูว่าส่งมอบอะไรให้ ถ้า
อืม
มีการส่งมอบอำนาจการครอบครองหรือกรรมสิทธิ์ให้ แปลว่าเป็นฉ้อโกง เพราะมันมีการหลอกมาแต่แรกตั้งใจหลอกอยู่แล้ว
อื ม อืม
ถ้าเจ้าของเต็นท์รถส่งมอบกุญแจให้ แล้วเป็นการส่งมอบกรรมสิทธิ์หรืออำนาจการครอบครอง
อืม
นั่นเป็นฉ้อโกง นะครับ
อืม
แต่ลักษณะการส่งมอบกุญแจให้แล้วขึ้นไปขับทดลองขับการทดลองขับตรงนั้นเนี่ย ไม่ใช่ในลักษณะที่ เขาส่งมอบกรรมสิทธิ์เพราะว่าการซื้อขายมันยังไม่เกิดขึ้น
อืม Yeah.
กรรมสิทธิ์ยังไม่โอน
อืม
นะฮะและการที่จะมีอำนาจการครอบครองมันไม่ใช่เพียงแค่ ทดลองขับแบบนี้ชั่วคราว
อืม
มันต้องสามารถจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับรถคันนั้นได้
อืม
นะฮะเช่น เปลี่ยนล้อแม็ก
อืม
นะหรือเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรบางอย่างในรถนะต้องสามารถทำอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดได้ไม่ใช่แค่ทดลองขับในลักษณะที่ชั่วคราวแบบนี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการทดลองขับชั่วคราวหมายถึงมีเพียงอำนาจในการยึดถือเท่านั้น
อ๋อ
ไม่มีเพราะฉะนั้นเจ้าของเต็นท์รถไม่มีการส่งมอบ กรรมสิทธิ์ไม่มีการส่งมอบอำนาจการครอบครองแต่ส่งมอบการยึดถือ
อืม อืม
นะเมื่อประกอบกับตอนแรก หลอก หลอกเสร็จแล้วได้ยึดถือไป
อืม
จึงไม่ใช่ฉ้อโกง นะฮะ
อ๋อ
ได้ไปเพียงยึดถือ
อืม
พอไปได้ยึดถือแล้วขับรถไปเลยหนีไปเลยก็คือเอารถไปพูดง่ายๆเมื่อได้ยึดถือแล้วเอารถไปตัวเองไม่มีอำนาจการครอบครองแปลว่าแย่งอำนาจการครอบครองของ
อืม อืม
เจ้าของเต็นท์รถ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นลักทรัพย์
ลักทรัพย์อืม
นะฮะ นี่แหละเวลาพิจารณาถึงเรื่องความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะ
อืม
ก็ต้องดูทั้งลักทรัพย์ฉ้อโกงยักยอก
อืมมันต้องไปด้วยกันหมดตลอดเวลาเลย
นะ ต้องไปด้วยกันครับ ทีนี้ เมื่อพูดถึงตรงนี้เนี่ยมีอีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยซึ่งน่าสนใจและเกี่ยวพันถึง หลายฐานความผิดนะฮะก็คือตัวอย่างนี้เนี่ย มีลูกชาย เจ้าของร้านขายเครื่องไฟฟ้าแห่งหนึ่ง
อืม
นะฮะ สมมุติว่า เอาเครื่องเล่นซีดีแล้วกันนะฮะเครื่องเล่นซีดีเนี่ย
อืม
หลายสิบเครื่องแหละนะฮะลูกชายเจ้าของร้าน
อืม
ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย ก็เอา เครื่องเล่นซีดีเหล่านี้เนี่ยไปขาย
อืม
ขายเสร็จแล้วได้เงินมา
อืม
นะฮะก็เลยเอาไปซื้อรถ
อืม
นะซื้อรถมาคันหนึ่งทีนี้ด้วยความที่ยังไม่ได้ขออนุญาต เจ้าของร้านตัวจริงก็คือคุณพ่อ <laughs> นะฮะ
เออพ่อยังไม่รู้เลย
พ่อยังไม่รู้เรื่องนะ ก็เลยพอซื้อรถมาได้ก็ไม่กล้าเอาเข้าบ้าน
อืม
นะไม่กล้าจอดในบ้านไม่กล้าเอาเข้าบ้านก็ไปจอดไว้ที่ปั๊มน้ำมันใกล้ๆบ้าน นะ
อืม
พอรุ่งเช้ามารถหายไปไม่อยู่ละ
อืม
นะ เหตุการณ์ก็คือ มี นายขาว นะฮะ
อืม
เขาไปได้กุญแจรถคันนี้มาจากไหนไม่ทราบภาษาชาวบ้านก็เรียกว่ากุญแจผีอะไรก็แล้วแต่นะเขาไปได้มากุญแจ แล้วนายขาว นะ ก็ไปบอกกับนายเขียว
อืม
ว่ารถยนต์ของเขาเนี่ย ต้องการขาย
อ๋อ
อ้างว่ารถยนต์ของเขาเนี่ยต้องการขายนายขาว
อืม
นะฮะ
อืม
ทั้งๆที่ตัวเองไม่ใช่เจ้าของรถอ้างว่าเป็นของตัวเองและต้องการขาย
อืมอืม
นะฮะทีนี้รถยังใหม่อยู่เลย นะฮะ
อืม
เอาอย่างนี้แล้วกันร้อนเงินขายให้ลดราคาลงไปหน่อยนะฮะ
อืม
แต่ว่าไม่ลดราคาลงไปมากผิดปกติเพราะถ้าเกิดราคาถูกมากนายเขียวต้องเอะใจละว่าของนั้นเป็นของร้ายนะฮะ
อืม อ่าต้องสงสัย อ่า
ในในเขียวก็ไม่เอะใจเพราะว่าไม่ได้ลดราคามากแต่รถยังใหม่นะ เขาก็ตกลงราคากันสมมติว่าตกลงราคากันที่ สี่แสนบาท
อืม
นะ นายเขียวก็จ่ายเงิน สี่แสนบาท นะนายขาวก็ส่งมอบกุญแจให้บอกว่ารถ ของนายขาวเนี่ยจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนี้เอากุญแจไปไขแล้วเอาไปได้เลย นะฮะ นายเขียวพอได้กุญแจไปจ่ายเงิน สี่แสนบาทแล้วได้กุญแจไปก็ เอาไปไขรถแล้วก็สตาร์ทแล้วก็ขับไปเลย เนี่ยลักษณะนี้นี่แหละนะฮะเราก็ต้องมาดูละ ว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย มีความผิดทางอาญาไหม นะ รถยนต์เนี่ย ถูกเอาไปละ แล้วใครเป็นคนลักทรัพย์
อืม
นะถ้าคนทั่วไปก็ต้องบอกว่านายเขียวเป็นคนลักทรัพย์เพราะนายเขียวถือกุญแจไป นะไขประตูรถแล้วก็ขับรถไป
อืม
นะฮะ แต่ในทางกฎหมายไม่ใช่
อืม
ในทางกฎหมายเนี่ย องค์ประกอบภายในเรื่องเจตนาเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นายเขียวได้กุญแจจากนายขาวโดยเข้าใจว่าตัวเองซื้อมา
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อตัวเองซื้อมาตัวเองเข้าใจว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
อืม
นะเมื่อเอากุญแจไปไขรถและขับรถไป
อืม
ตัวเองไม่ได้มีเจตนา เอาทรัพย์หรือเอารถของคนอื่น
อืม
เข้าใจว่ารถคันนั้นตัวเองซื้อมาตัวเองเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นนายเขียวไม่มีเจตนาจะลักทรัพย์ใครไม่มีเจตนาจะเอาทรัพย์ของใครไป
อืม
นายเขียวก็เลยไม่มีความผิดทางอาญา
อืม
แต่ถูกหลอกมาอีกทีหนึ่ง
ถูกหลอก
นะฮะ แล้ว คนหลอกก็คือนายขาว
อืม
นายขาวไปหลอกนายเขียวว่าเป็นเจ้าของรถทั้งๆที่ตัวเองไม่ใช่เจ้าของรถ แล้วก็ได้เงินไปจากนายเขียว สี่แสนบาท ลักษณะนี้นายขาวก็ ฉ้อโกง หลอกแล้วได้เงินไป สี่แสนบาท
หลอกแล้วได้เงิน
ฉ้อโกง
ค่ะ
แต่ตัวรถถูกเอาไปแล้ว โดยนายเขียวเป็นคนขับ
อืม
รถไปแต่นายเขียวไม่ได้ลัก นะฮะ
อืม
นะฮะ และอำนาจการครอบครองยังอยู่ ที่เจ้าของรถเดิม
อืม
กรรมสิทธิ์อยู่ที่เจ้าของรถเดิม
อืม
นะฮะ กลายเป็นนายเขียว นะฮะ ถูกนายขาวหลอก
อืม
หลอกเสร็จแล้วมีการเอารถไปก็คือแย่งอำนาจการครอบครองและตัดกรรมสิทธิ์ของเจ้าของรถเดิมไปมีการลักทรัพย์ละ ลักษณะนี้
อืม
นะฮะมีการลักทรัพย์ และเมื่อนายเขียวถูกหลอกในทางกฎหมายเขาก็เรียกว่า เป็นคนกลางที่ขาดเจตนา
อ๋อ
หรือภาษาที่เขาใช้กันก็คือ innocent agent
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ลักโดยแท้จริงก็คือนายขาว
อืม
นะ นายขาวก็ทั้งฉ้อโกงเงิน สี่แสนบาทจากนายเขียวแถมยังเป็นคน
ถือว่ารักมาด้วยอืมได้สองได้สองเด้งเลย
ลักทรัพย์ด้วย นะ อ่าสองต่อเลย
ทั้งลักทรัพย์ทั้งฉ้อโกงอืม
<laughs> ครับ นะ ลักษณะนี้มันก็ถ้าเกิดเรากลับไปดูตอนที่เราคุยถึงเรื่องของลักทรัพย์
อืม
ลักทรัพย์เนี่ยผู้กระทำความผิดไม่จำเป็นต้องแตะต้องถูกตัวทรัพย์
อืม
นะฮะ
อืม
เหมือนกรณีเอาปลาย่างล่อแมว
อ่า
นี่ก็เหมือนกันไม่ได้ในข่าวไม่ได้แตะต้องถูกตัวทรัพย์เลยไม่ได้แตะต้องถูกตัวรถแต่ก็ลักทรัพย์ได้เหมือนกัน
อืม อืม
นะ